บุญใดที่คุณทำเป็นประจำเป็นเกราะคุ้มครองตัวคุณ สามใบค่ะ บุญที่คุณทำเป็นประจำนะคะ และเป็นเกราะคุ้มครองตัวคุณนะคะ คือการให้ชีวิตนะคะ คุณอาจจะให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะคะ มีการปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ปล่อยชีวิตโคกระบือนะคะ หรือว่าการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะคะ ให้ธรรมะนะคะ คุณให้สิ่งดีๆนะคะ ให้แนวคิดแนวปฏิบัตินะคะ ให้ธรรมะแก่ผู้คนนะคะ หรือว่าการสร้างหนังสือสวดมนต์ก็ได้นะคะ เป็นการให้ธรรมะอย่างหนึ่งนะคะ บวชนะคะ คุณอาจจะเคยบวชมานะคะ ถ้าเป็นชายก็เคยบวชมานะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นหญิงนะคะ คุณก็เคยบวชชีพราหมณ์มานะคะ บวชนะคะ เป็นบุญที่สูงนะคะ มีพลังคุ้มครองตัวคุณนะคะ